สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตู้กาชา Wishing ครับที่เป็นตู้ Rhythm of Music นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูด้วยครับผมว่า rate ของตู้นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะวันนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ตู้ Wishing ใหม่ครับที่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นตู้ที่ชื่อว่า Rhythm of Music นะครับระยะเวลาก็จะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ สิบสี่ วันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนชุดนั่นเองครับมาดูกันเลยนะครับผมว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะเริ่มจากส่วนหมวกก่อนนะครับส่วนหมวกนะครับจะมีการบวกในเรื่องของ P damage M damage สามจุดห้า นะครับ damage ใส่ Demon กับ Undead อย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ All Stat สอง ครับก็ส่วนตัวมองว่าข้ามไปได้เลยนะครับเอาแค่แฟชั่นพอนะเพราะว่าเรามีหมวก Sheriff อยู่แล้วนะครับที่เป็นตู้ Wishing ก่อนหน้านี้ที่มันค่อนข้างดีมากๆนะครับอ่ะต่อไปส่วนหลังครับจะเป็น Microphone Back ตัวนี้จะบวก P damage M damage นะครับอย่างละ สองจุดห้า นะครับค่า luck แปด Move Speed สามเปอร์เซ็นต์ Critical สี่ นะครับ เมื่อโจมตีมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่ skill Gloria level หนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินะเผื่อใครไม่รู้ว่า Gloria คืออะไรนะครับ Gloria คือ skill ของอาชีพ Priest นะครับที่จะเพิ่มค่า luck สามสิบ หน่วยนะครับอ่าประมาณ สามสิบ หน่วยนะอันนี้ก็จะเป็นหลังสำหรับใครที่อยากจะดันค่า luck เยอะๆนะครับแต่ก็ยังคิดว่าไม่ดีนะครับเพราะว่ามันมีหลังตู้ช่วงปลายปีที่แล้วที่ชื่อว่าหลัง Tomb of Snow อันนั้นจะดีกว่าแล้วก็ครอบคลุมกว่านะครับอ่ะของจริงมันอยู่ที่ส่วนหน้าครับตู้นี้นะครับตู้หน้าอ่าตู้ส่วนหน้าตัวนี้นะครับ Musical Note Sticker นะครับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Strength กับ Int อย่างละ ห้า ครับ P Damage M Damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max เอส พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Neutral Skill Damage หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Damage Skill ไร้ธาตุแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าแล้วก็ All Stat สอง ครับในขณะปล่อย skill นะครับจะทำให้ skill damage บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะครับอ่า cooldown อยู่ที่ ห้า วิเออตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ตอบโจทย์กับหลายๆคนนะครับอ่าบางคนเนี่ยหลายๆคนใช้เซต Master of Magic นะครับตรงนี้ได้ Max เอส พี ด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าบางคนอ่า skill เป็นไร้ธาตุนะครับอย่างเช่น Ranger นะครับอ่าอย่างเช่น Ranger หรือว่าอนาคตจะเป็นแบบพวกแมวสายกายภาพแมวสายเวทที่ skill เป็นไร้ธาตุนะครับ skill ต่างๆที่เป็นไร้ธาตุบวกไปอีก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาปล่อย skill มี จังหวะที่ทำให้ skill damage เนี่ยพุ่งขึ้นไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างเยอะแค่หนึ่งวิ แต่ cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะครับ ดี พี เอส มันอาจจะแบบว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็ลอง test ดูแล้วกันนะครับผมว่า อ่าสำหรับตัว damage เนี่ย คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวส่วนหน้าโน้ตตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูส่วนชุดกันบ้างครับสำหรับส่วนชุดนะครับก็จะบวก พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ Strength ห้า Dex ห้า ครับ เจาะเกราะกายภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะเกราะเวท สามเปอร์เซ็นต์ Attack Speed สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่โจมตีนะครับจะเพิ่ม P Damage โบนัสของตนเองนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง หนึ่ง วิ ไม่มี cooldown ด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นโอกาสด้วยนะ ก็คือโจมตีปุ๊บ ขึ้นปั๊บเลย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุด ห้า stack นะ ศูนย์จุดเจ็ด ห้า stack ก็ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่า ก็เพิ่ม P Damage อย่างเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับอาชีพสายกายภาพนะครับ สายเวทก็จะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเราบวก สิบ นะครับ ขณะโจมตีนะครับ ค่าเจาะเกราะกายภาพของตนเองก็จะเพิ่มขึ้น ห้า แต้มต่อเนื่อง หนึ่ง วิ ไม่มี cooldown สามารถซับซ้อนได้สูงสุด สิบ ครั้งนะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ไร้สาระนิดนึงนะครับ เพิ่มเจาะเกราะ ห้าสิบ หน่วยนะครับ อ่า patch นี้มันเจาะเกราะมันล้นๆอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นชุดที่มองว่าเฉยๆแล้วกันนะ เพิ่ม damage ได้เยอะไหมก็เยอะ P Attack เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ P Damage อีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอพอได้แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับพวกชุดคริสต์มาสอะไรแบบนั้นนะครับ อ่ะ โอเคครับผมก็โดยรวมแล้วหลายๆอาชีพจริงๆหาแค่ส่วนหน้าก็โอเคแล้วนะสำหรับ Piece Support นะ จริงๆไม่จำเป็นต้องหาเลยก็ได้นะครับ อ่า ใครจะไปเล่นแมวกายภาพก็ลองหาตัวส่วน Music Note ดูนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง rate อันนี้เราก็เปิดสะสมอยู่แล้วนะฮะ โอเค ตู้นี้อาจจะไม่ได้ตึงมากนะครับ ขอลองสิบที มาฮะ เช้าๆแบบนี้ อือหือ สีม่วง พอเรามีตั๋วเยอะๆ มันจะเล่นเราแล้วไง โอ้โห คือสีม่วงแค่ชิ้นเดียวนี้ rate แอบหนักอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ rate แอบโหดร้ายนะฮะ ไปอีกสิบทีครับ ไปอีกสิบที สีทองให้เห็นหน่อย เฮ้ย แปลกๆแล้วนะ ผมว่าแปลกๆแล้วเกม เฮ้ย แปลกๆแล้ว มัน มันมีบั๊กป่ะ มันจะชอบมีบั๊กที่มันแบบว่าเป็นของใหม่แต่เป็นแบบสีฟ้า ทำไมผมมันไม่บั๊กอย่างนั้นวะ <laughs> ไหนขอลองอีกทีดิ ถ้าไม่ได้นี่แปลกๆแล้วอิสลูด อ่า มาแล้วสีทอง ขอแบบทีเดียวจุกๆเลย ขอส่วนหน้าอันเดียวพอ โอ้โห ได้ส่วนชุดครับ อ่า โอเค ได้ส่วนชุดก็ยังดีนะครับ เอาไปสะสมแฟชั่นได้นะครับ อ่า ได้ส่วนชุดมาแล้ว โอเค ไปต่อครับ อีกสิบ ขอส่วนหน้า ถ้าได้ส่วนหน้าผมจะหยุดละ เฮ้ย มาแล้วว่ะ เลทสีทองเริ่มมาละ หน้าไปจบจบ ปึ๊บ อุ้ย มาสามเลยครับ ได้ชุดซ้ำด้วย แล้วก็ได้หน้าก็ได้ แล้วก็โอเค หลังก็ได้จบแล้วนะฮะ เกือบครบเซตแล้วนะ <laughs> โอเค ได้สามชิ้นพอและหมวกไม่ต้องเอาก็ได้นะครับผม อ่า โอเค อ่ะ ถือว่ารอบนี้กาชามันไม่ได้โหดอะไรมากนะครับ มันยังปราณีผมอยู่นะ ใส่โชว์ไปเลยแล้วกันนะฮะ นี่ได้ชุดมาสองตัวครับทุกคน มีใครเอาไหมเดี๋ยวผมส่งกิฟต์ให้นะครับ รอเล่นนะฮะ ส่งไม่ได้นะฮะ นี่ใส่ไปเลยฮะ ไหนดูซิ ส่วนหน้าเป็นตัวโน้ต อ่า โอเค เดี๋ยวอันนี้ไว้ผมลองให้อีกทีหนึ่งใน stream นะครับผมว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับผม หรือถ้าเกิดใครลองแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับตัว อ่า ตัวส่วนหน้านะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า ท่ายืนก็เป็นตามหน้าตู้เลยนะครับ อ่า โอเคฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หลักๆก็คือมีแค่ตู้ Wishing ใหม่จริงๆครับ ที่อัปเดตเข้ามานะครับ เดี๋ยวใกล้จะอัปเดตใหญ่แล้วนะครับสำหรับ roo นะครับ เป็นอัปเดตแรกของปีก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะมีระบบอะไรมีคอนเทนต์อะไรมาให้เราเล่นกันนะครับ โอเคครับผมก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ใน stream ครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ